ก็อย่างแรกที่ผมได้เรียนจากคอร์สนี้นะครับก็คือแบบเขาให้เทคนิคเราเยอะมากแล้วก็แบบสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงครับแล้วก็ การพูดหน้าห้องยังไงแล้วก็ให้คนเชื่อถือเรามากขึ้นครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือการเขียนสคริปต์ครับก็เหมือนแบบให้ฮุกแล้วก็ให้กลางแล้วก็แบบมีการสรุปยังไงครับ
ได้เยอะมากเลยเนอะจ๊อบครูก็เห็นในคลาสจ๊อบก็ตั้งใจเรียนมากๆเลยอะคอร์สของ
ครับ
Brainergy Public Speaking ที่อาจารย์พอดสอนอยู่อะมันแตกต่างจากทุกที่ที่จ๊อบเคยไปเรียนมา มันแตกต่างยังไงในในมุมมองของจ๊อบนะ
ที่นี่ก็คือเหมือนแบบ เขาสอนเรื่องแบบ การพูดได้ดีมากแล้วก็เหมือนแบบ เขาให้ present จริงๆแล้วก็มีการส่งการบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยครับที่อื่นก็คือพอเรียนปุ๊บก็อาจจะจบไปเลยอะไรอย่างนี้แค่เรียนเรียนตามที่พ่อแม่ส่งมาให้แล้วก็แบบอาจจะ ยังไม่ได้ไปใช้ของจริงครับ แล้วก็ที่นี่เขามีเกมให้เล่นด้วยก็แบบเหมือนจะ improve เรามากขึ้น
อาจารย์พอดน่าจะใช้เทคนิคที่ตัวเองเคยเจอมาเนาะให้เด็กไปลงสนามเหมือนตัวเขาอะคือลงสนามอย่างเดียวอะแล้วก็ feedback จริงๆหน้างานอะเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากถ่านเป็นเพชรอะจากที่ครูไป
ใช่ครับ
observe นะเพราะว่าครูก็เอาลูกครูเรียนในคลาสนี้เหมือนกัน